Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันเสาร์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเรากลับมาทำนายดวงชะตาคนที่เกิดในวันเสาร์ประจำช่วงเดือนตุลาคมกันนะว่าคนที่เกิดในวันเสาร์ดวงชะตาในช่วงนี้เป็นอย่างไรกันบ้างเนาะ ยังคงเป็นการทำนายแบบโดยรวมนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็อยากให้ชาววันเสาร์ทุกท่านนั้นได้เก็บรับแต่สิ่งดีๆ ชาววันเสาร์นะคะ พลังงานของคุณนั้นมันอาจจะไม่ได้ราบรื่นดีนักในช่วงเดือนตุลาคมนี้นะ จะมีเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่ค่อยถูกใจเท่าไหร่ด้วย มีความหงุดหงิด มีความรำคาญใจ หรือว่าเราอาจจะได้ไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ไม่ดี เราจะต้องได้เจอกับสถานการณ์อะไรบางอย่างที่มันเป็นปัญหาเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำให้คุณเองก็อาจจะหงุดหงิดกับปัญหาจากคนรอบตัว เพื่อนร่วมงาน ลูกน้องบริวารที่ไม่ทำตามคำสั่งหรือมีการต่อต้าน ทำให้คุณรู้สึกว่ามันเป็นความเดือดร้อนความรำคาญใจเกิดขึ้นนะคะ จะมีหงุดหงิดกับเรื่องจุกจิก เรื่องเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้นค่อนข้างบ่อยนิดนึงเนาะ ชาววันเสาร์ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนาะ มันเป็นช่วงที่หลายๆท่านก็อาจจะ ทำอะไรหลายอย่างในเวลาเดียวกัน เราต้องเอาตัวเองไปพบเจอกับผู้คนที่มากหน้าหลายตา พยายามใช้เทคนิคใช้ไหวพริบพิเศษในการรับมือกับผู้คนใช้หัวในการจัดการกับปัญหา แล้วก็มีภาระหลายอย่างที่มันเต็มมือเต็มหน้าตักคุณไปหมด ที่สำคัญเนี่ยมันเหมือนกับว่า ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมทุกคนรอบข้างก็คาดหวัง นะคะ ต้องการให้เราช่วยเหลือ ต้องการให้เราเป็นที่ปรึกษา เอาเราเป็นไอดอล เอาเราเป็นเหมือนกับว่า เป็นที่พึ่งพานะ ถ้าจะต้องหนักใจลำบากใจเนี่ย ก็จะหลักๆเลยอาจจะมาจากคนรอบข้างบริวารนะคะ เรื่องของครอบครัวที่คุณจำเป็นที่จะต้องเป็นเสาหลัก เป็นคนที่ต้องคอยแก้ปัญหา ปัญหาซ้ำๆปัญหาเดิมๆด้วยล่ะสิ ชาววันเสาร์อาจจะหนักใจนิดนึง แต่ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะคะ ก็เหมือนกับมันก็เป็นเราเนาะที่ต้องแก้ไขต้องจัดการกันไปนะคะ บางเรื่องก็อาจจะ ทำให้คุณรู้สึกว่าหนักใจบ้างนะ จะมีอาการแบบเออไม่อยากจะยุ่งกับใคร อยากจะบล็อกทุกคนให้หมด อยากจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่คนเดียว ไม่อยากจะไปพูดคุยอะไรกับใคร ไม่อยากให้ใครมาคุยด้วย คืออยากจะสร้างกำแพง แต่ก็ทำไม่ได้เนาะ ชาววันเสาร์ ด้วยความที่ตัวชาววันเสาร์เนี่ย ถึงคุณจะเป็นคนที่ดูเหมือนดุดุ ดูเหมือนใจร้าย ดูเหมือนใจแข็ง นะคะ ไม่มีน้ำใจใครๆอาจจะมองคุณแบบนั้น แต่ทุกคนก็มาขอความช่วยเหลือ เพราะเวลาที่คุณใจอ่อน เวลาที่คุณมีเมตตาต่อคนเนี่ย คุณทุ่มเท คุณให้จนบางทีคุณอาจจะลืมนึกถึงตัวเองนะ อาจจะเป็นสถานการณ์นั้นไป นะคะ เรื่องของการเงินเนี่ยมันมีเรื่องให้ต้องได้จ่ายเงินนะ แม้ว่าจะไม่ได้เดือดร้อน แต่คนอื่นก็อาจจะนำภาระมาให้คุณนะคะ ต้องมีเรื่องแบบให้หงุดหงิดใจ เรื่องไม่ได้ดั่งใจอะไรจ่ายเกี่ยวกับคนรอบข้างบริวาร ลูกหลานบริวารอะไรแบบนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะมากอยู่พอสมควรเลยนะ บวกกับในช่วงนี้หากคุณรู้สึกเบื่อเบื่อเงาเงาบางทีเราก็อาจจะเข้าไปในเอ่อ เขาเรียกว่าเว็บช้อปปิ้งเว็บออนไลน์ต่างๆ ดูนู่นดูนี่แล้วก็อยากได้นู่นอยากได้นี่ บางทีการใช้เงินของคุณในช่วงเดือนตุลาคมนี้ก็คือ ใช้การตอบสนองความเบื่อความเหงา ความรู้สึกหงุดหงิดใจก็ซื้อเลยอะไรประมาณนั้นนะคะอาจจะโทรศัพท์เก่าที่อยู่ในมือนี่มันเริ่มติดติดขัดขัดและยังไม่พังแต่ก็ซื้อก่อน บางทีนะ บางคนก็อาจจะซื้ออะไรมาแล้วถามว่า มันอร่อยไหมมันก็ไม่ได้อร่อย แต่มันก็ไม่ได้แย่แต่มันขัดใจ เพราะฉะนั้น สั่งใหม่ซื้อใหม่อาจจะเกิดสถานการณ์นี้บ่อยนิดนึงนะ ชาววันเสาร์คือมันจะมีพลังงานของการใช้อารมณ์มากกว่าเหตุผล แต่อารมณ์ที่คุณใช้เนี่ยก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครนะคะ ถ้าจะเดือดร้อนก็อาจจะแค่เดือดร้อนเงินในกระเป๋าคุณเท่านั้นเองเนาะ ช่วงนี้คือ เป็นช่วงที่คุณแบบ ไม่ค่อยอยากยุ่งกับใครเนาะ <laughs> ชาววันเสาร์ตุลาคมเนี่ยคะอยากอยู่แบบสันโดษอยากอยู่แบบโดดเดี่ยว อยากอยู่แบบไม่อยากสุงสิงกับใคร อยู่แบบสบายๆทำอะไรแบบสบายๆไม่อยากก้าวหน้า ไม่อยากทำอะไรใหม่ๆทั้งนั้น ไม่คิดอะไรใหม่ๆทั้งนั้นขอคิดเรื่องปัจจุบันทำวันนี้ให้มีความสุขมากที่สุด น่าจะเป็นเพราะเราเหนื่อยมาเยอะแล้วตลอดช่วงเวลา เก้า เดือน สิบ เดือนนะคะ ตลอดปีที่ผ่านมาคือแทบจะไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย แทบจะไม่มีเวลาหาความสุขให้ตัวเองเลย ต้องคิดต้องจัดการต้องวางแผนทำนู่นทำนี่แล้วมันมีความเหมือนกับว่า ณเวลานี้เนี่ยขอพักก่อนละกัน เหลือ สาม เดือนสุดท้ายเนี่ย สองสาม เดือนสุดท้ายเนี่ยขอ ให้รางวัลชีวิตตัวเอง ขออยู่กับตัวเองบ้าง แต่มันก็ยังหนีไม่พ้นนะ เออ ชาววันเสาร์อันนี้ต้องทำใจนิดนึง ที่จะมีคนมาขอความช่วยเหลือจากเราเนี่ยค่ะ การเงินก็ถือว่า สบายๆนะคะ รายได้หลักๆยังมาจากการทำงาน อาจจะมีรายได้พิเศษเข้ามาโชคลาภเข้ามาด้วยนะ อ่า โชคลาภก็โดดเด่นด้วยเช่นเดียวกันนะคะ จะมีเด็กมีใครมีลูกเล็กนะคะ ก็มีเกณฑ์ที่จะได้โชคได้ลาภจากเด็ก มีเกณฑ์ได้โชคได้ลาภจากคนที่อายุน้อยกว่านะคะ หรือว่า จากคนที่กำลังตั้งครรภ์อยู่นำโชคนำลาภมาให้เรานะ ถ้าจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภ ถ้ารู้สึกว่าเราซื้อ ผ่านโลกออนไลน์ฝากซื้ออะไรแบบนี้ได้มันจะยิ่งหนุนนำนะคะการซื้อโชคเสียงลาภผ่านทางไกลจะโดดเด่นมากๆความรักนะคะใครที่โสดๆอยู่ช่วงนี้ยังเหมือนกับว่าไม่มีใครที่ถูกใจเข้ามาในชีวิตมีคนเข้ามาจีบนะมีคนเข้ามาคุยมีคนใหม่ๆคนที่ไม่เคยรู้จัก อาจจะอยู่ๆมาจากบนแอปเดทเว็บหาคู่หรือมาจากบนทางโลกออนไลน์ไม่เคยรู้จักมาก่อนเลยไม่เคย ไม่เคยเห็นไม่มีความใกล้ชิดกันก็เข้ามาจีบเข้ามาคุยแต่ก็ยังเป็นคนที่เรารู้สึกว่าไม่ถูกใจนะคะมีเกณฑ์ได้เริ่มต้นพูดคุยแค่อยู่ในสถานะการทดลองคุยเนาะให้พอได้หายเหงานะคะใครที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้มันก็จะมีเรื่องแบบ ทะเลาะกันด้วยเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องไม่เป็นเรื่องอาจจะเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตประจำวันนะคะการ เอ่อไม่ช่วยงานบ้านหรืออะไรแบบนี้เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆที่ไม่ได้ใหญ่โตจนทำให้มันมีการแตกหักใครที่ไม่ชัดเจนนะคะเห็นถึงพลังงานของการที่คุณเองก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิดใจแล้วถ้าไม่ชัดเจนสักทีคุณจะถอยแหละคุณจะไปหาคนอื่นคุยแล้วเพราะคุณก็ไม่ได้คาดหวังที่จะลงเอยกับใครเช่นกันในช่วงนี้นะคะถ้าไม่ชัดเจนนะอ่ะมีพลังงานของการที่คุณจะลองเปิดใจให้กับตัวเองได้พบเจอกับผู้คนใหม่ๆเพื่อเข้ามาเป็นตัวเลือกให้กับชีวิตคุณนะคะโอเคค่ะคนวันเสาร์ก็ประมาณนี้เนาะขอบคุณในการรับชมในการรับฟังนะคะใครต้องการดูดวงส่วนตัวก็จะแปะลิงก์นะช่องทางรายละเอียดการติดต่อเอาไว้ให้ด้านล่างติดต่อกันเข้ามาได้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะชาววันเสาร์